สวัสดีค่ะ มีรถกระบะ cab เกียร์ธรรมดา สภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 4,000 บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mitsubishi triton เครื่องยนต์ 2.4 megacab เกียร์ธรรมดาปี 2014 ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ลายสองสีนะคะ สภาพดีค่ะ megacab นะคะ airbag ABS นะคะ กุญแจรีโมทเกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ระบบ central lock ติดแก๊ส LPG แล้วนะคะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ ผ่อน 4,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะ cab นะคะ เครื่องยนต์เบนซินติดแก๊ส LPG แต่งครบเลย แม็กลายสวยต้องแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 ขับดีมาก ๆ เลยค่ะ สภาพสวยค่ะ น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ผ่อนสบายๆ 4,000 บาทเท่านั้นค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ กระบะขนของได้เยอะเลยค่ะ Mitsubishi triton นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 megacab เกียร์ธรรมดา คันนี้ปี 2014 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ